สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชุดเล่นคอนเสิร์ตลิซ่า BLACKPINK ที่ฮ่องกง เป็นอีกหนึ่งนักร้องไอดอลสาวชื่อดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะครับสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK เพราะสวยเก่งและความสามารถโดดเด่นมาก จนกลายมาเป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วโลก และมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมถึง 86 ล้านคนแล้วล่าสุดสาวๆวง BLACKPINK ก็ได้ไปเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตที่ฮ่องกง ซึ่งลิซ่าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพชุดการแสดงคอนเสิร์ตด้วย โดยภาพเซตนี้ทำเอาแฟนๆกดไลค์และคอมเมนต์กันกระจายเลยล่ะครับ เพราะเป็นชุดกางเกงขาสั้นแบบปราบเซียน เพราะว่าถ้าหุ่นไม่ดีหรือขาเรียวจริงๆ ไม่มีทางใส่แล้วออกมาดูดีแบบนี้แน่นอนทำเอาหลายคนต่างคอมเมนต์ชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลิซ่าหุ่นดีมาก เพราะขนาดชุดรัดรูปและสั้นขนาดนี้ยังใส่ออกมาแล้วดูดีสุดๆ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ